สวัสดีสวีเดนจ้าเพื่อนๆ วันนี้ ก็ได้ไปเก็บเห็ดดอกจ้า มาพร้อมกระตานะจ้ากระตา กระตาหน่อยหากินเฮานี่ล่ะ เฮาก็จะมาเก็บ ฮาร่อนจ้ะฮาร่อน ฮาร่อนปลาพี่น้อง นี่ แดงๆนะแม่นเบิดจ้า นี่ เต็มเลยมามามาพี่น้องมาเก็บซอยกัน เฮงได้สิเก็บเบิดละบาทที่นี่พี่น้อง หลายกระดอก เนี่ย สิเก็บจังได้มาเก็บซอยแม่ยายนางเนี่ยพี่น้อง อันนี้มันก็อันนี้บ่ท่านสุกคักได้พี่น้องนี่บ่ท่านสุกคัก อ้าวหน่วยนี่แม่ง แม่งบ่เอาเอาต้นหน่วยบ่แม่งจ้า เราคนไม่สวยแล้วก็เลือกกินอยู่นะ เนาะเพื่อนๆเนาะเฮ้ยดิ มาจ้ามาเก็บซอยกันพี่น้อง นี่ เต็มเปิด เปิดขึ้นก็เต็มนึงจ้าเพื่อนๆสิ น้ำนี่เด้อพี่น้องมันจะมีน้ำอยู่เด้ อืม นี่จ้า ว้า แมนเบิดเลยจ้าแมนเบิด ฮาร่อนนะจ้าฮาร่อน พาดปุ่นนะ มุมทางปุ่นแดงๆ เดี๋ยวซูมไปเบิ่งเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆ แดงเต็มต้นเลยเยอะเลย มาเด้อพี่น้องมาเก็บซอยกัน หลายอีหลี เกิดเองตามธรรมชาติจ้ะมันเป็นของเอ่อ ผลไม้ป่าจ้ะ ฮาร่อนป่า มันก็จะมีแบบไอ้ เพิ่นปลูกเอาก็มีมันก็จะหน่วยใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็น หน่วยหน่วยตามธรรมชาติจ้ะ หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ตามธรรมชาติเนาะ ว่า เต็มหนึ่งปีของ เดินนี่แม่นเบิดจานเดินนี่แม่นเบิดเลย พูนฟังผุนก็แห้งแดงเต็มหนึ่งพูนฟังผุน เนี่ยจ้ะ บ่ได้อยู่ใส่ไก่ดอกนี่ล่ะก็อยู่อันสโนน้อยนี่ละจ้าเนี่ยสโนน้อย มองสุกหัวนอนไม่ใหญ่นางนี่ล่ะ เก็บทานได้เลยนะคะเพื่อนๆ เขาก็หาเทศกินแล้วหาเทศกินแต่หน่วยมันสุกๆเนาะเพื่อนๆเนาะ หน่วยบ่สุกเขาก็บ่กินเด้ นี่ จับเข้าไป บ่ได้เด็ดยากพี่น้อง <laughs> เดมือเข้าไปมันก็ล่นติดมาติดมือมาโหลด คันหน่วยเขาก็เจ้าสุกแล้วเนาะ นี่อยู่สมองสุบอนสุเก๋พี่น้อง มาเก็บซอยแต่ไม่ไม่ยายนั่งแต่แม่เพีย สวยๆเลย นี่ อีกจังหน่อยเขาล่นถิ่มเนี่ยบ่มีไผมาเก็บเนี่ยเขาก็ล่นถิ่มได้พี่น้อง นี่ เต็มหนึ่งอยู่ สมๆนี่ก็ กินได้จ้ะแต่ว่า เอาหน่วยมันช้ำๆนี่หน่วยเฮิม เอาหน่วยเฮิมมาสวยๆก็เอาโหลดพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะ ว่ามันยายนั่งอันนั้น อยากนอนเมียบทายเด้หอนซ่อนหลายพี่น้องเลย แต่ว่าก็สิอันเที่ยวมาเก็บเอาเวลาสิเอาไปกินใกล้ติมตัวเพื่อนๆนี่ แม่นเบิดเลย โอ้ยอันซ่อนคัก นี่ ช้ำๆเลยเพื่อนๆเบิ่ง เพื่อนๆ เต็มเต็ม ต้นนี้อย่างคืองามเท่ เบิ่งพี่น้อง งามเนาะจ้ะเนาะต้นอีหยังนะบ่แม่นแนวกินดอกแต่ว่าคืองามเท่ คล้ายๆว่า เอาไปอัน มันเกิดเออมันเป็นห้าหล่อนปลาพี่น้อง ห้าหล่อนปลา เขาก็จะหน่วยว่าใหญ่ดอกแต่ว่าของมีเก็บอยู่ นี่จ้ามัง อันใดบ่ท่านสุกก็บ่เอา นี่เด้ อันนี้หน่วยสมๆอยู่บ่ท่านเอา หาแต่หน่วยแดงๆนะจ๊ะ พี่พี่น้อง แดงเต็มอยู่ นี่ เก็บเอาไปกินกับไอติม เขาก็ หน่วยสุกหน่วยเฮิมพี่น้อง เนาะ ก็เขาก็เลือกเอา ก็สิบ่ท่านสุกคักหน่วยสุกหน่วยบ่สุกนั่นล่ะ เนาะจ้ะเนาะ ฮาร่อนนะคะ หุ่นพี่น้อง เบิ่งสิสู้ไหมเบิ่ง เต็มเต็มเต็ม แถวเดินนี่แม่นเบิดเลย แถบพุ่นก็แม่นจ้ะ พุ่น อันนี้ฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางพุ่นก็แม่นด้วยจ้ะ เนี่ย ก็สินั่งเก็บเอาไปกินใกล้ติมจ้าเอาไปกินใกล้ติม เฮาบ่ต้องไปซื้ออัน อันแช่แข็ง คันเวลาเฮาบ่มี เฮาค่อยไปซื้อเอาเนาะจ้ะเนาะอันนี้มันมีตามธรรมชาติ นี่เดี๋ยวจ้านี่ ฮารอนนะจ๊ะฮารอน เนี่ย เก็บก็ใส่กระตา เขาสุกแห้งๆนี่ก็ เขาก็จะเอ่อเฮาเฮาบ่ต้องเฮาเฮาบ่ต้องอัน นั่นนะเฮามือเดมือเดเข้าไปเขาก็จะหลุดติดมือมาโหลดดอก นี่พี่น้องนี่ ฮารอนนะจ๊ะ กินกับไอติมสุดยอดเลย เบิ่งโซนนี่พี่น้องนี่โซนนี่ <laughs> เด็ดเอาเพื่อนๆเด็ดเอา อืมเฮ็ดแบบนี้เขาก็รุดแล้ว นี่ จับโทรศัพท์มือหนึ่ง <laughs> อยู่ หาอยู่หากินไปซะแล้วพี่น้อง เขามีให้เก็บ เก็บเดี๋ยวนี้ก็กินกินได้เลยจ้ะ สะอาด นี่จ้ะน่ากินบ่น่ากินเนาะ มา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 เก็บซอยกันพี่น้อง จะไปผสมกันกับสตรอเบอรี่ คันเฮาไปซื้อเอาเนาะแม่ยายนางเคยไปซื้อนั่น มันก็จะมีเอ่อ เอ่อเทิงอันสตรอเบอรี่เทิงบลูเบอร์อีหยังนะที่ว่าเขาแช่แข็งไว้นะเพื่อนๆเก็บเอาสตรอเพื่อนๆเต็มหนึ่ง สวยๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆแดงเต็มต้นอยู่ มามามาเก็บน้ำกัน หาต้นไม้ใหญ่ๆคนได้เพิ่น นี่เด้ ป้าดพี่น้อง แดง พี่เด็พี่น้อง ได้หลายเติบแล้วเด้ อืม ก็เอาใส่เป็นผู้ละถ้วย ใส่ไอติมจ้ากินกับไอติม อันนี้ก็เป็นพวกต้นสมุตรอนได้นี่ก็ ขึ้นยุดทั่วไปจ้ะงามงามดี อ้าวอันนี้ยอดตะสะอยู่ พูดน่ะ <laughs> ต้องเป็นเพื่อน <laughs> คืออยู่ในแท้ ใครสิไปเอาได้ละมันเนี่ยนะพูดน่ะ พูดน่ะเฮ็ดอัญญะอยู่ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้านฝนสิตกแล้ว